สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันกับ TheTrainingCafe นะครับ หลังจากที่คราวที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Element ทรี ดี นะครับ เกี่ยวกับการสร้างตัวหนังสือนะครับจาก สองมิติให้เป็น สาม มิตินะครับ แล้วก็ได้แชร์ไปคราวที่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใส่ Material หรือการทำให้มัน เคลื่อนไหวนะครับทำเป็น Animate หรือ Motion แบบง่ายๆนะฮะ เที่ยวนี้ก็มีท่านหนึ่งนะฮะ Request เข้ามานะครับ แล้วก็มีอีกหลายท่านนะครับ ถามออกมาว่า สามารถที่จะใช้ ทรี ดี Element เนี่ยทำโลโก้ได้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือได้นะฮะ แล้วก็ถ้ามันเป็นโลโก้ที่ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถทำโลโก้ง่ายๆ ให้เป็น ทรี ดี ได้นะครับ โดยที่สามารถใส่ Material จัดแสง และทำให้ สามารถ Animate ได้เหมือนกันนะครับ เหมือนกับคราวที่แล้วที่เราสร้าง Text ไปนะครับ ทีนี้วิธีการทำอย่างไรนะฮะ ดูนะฮะ ผมก็สร้างจากง่ายๆนะครับ โดยที่ผมต้องมี ต้องมี Illustrator นะครับ ไฟล์ Vector นะครับ ซึ่งเป็นโลโก้นะครับ เอาไว้ซะก่อนนะฮะ โดยแยก Element เอาไว้ว่าจะเป็นตัวหนังสือ ตัววงกลม background แล้วก็ตัว background สีเหลืองตัวนี้นะฮะ โอเค ทีนี้เรามาดูวิธีการทำว่าเราจะทำได้อย่างไรนะครับ อย่างรวดเร็วเลยนะฮะ โอเค เรามาเริ่มกันนะครับ โดยการ new composition กดโอเค คลิกขวานะครับ new solid โอเค นะครับ หลังจากนั้น กด copy นะครับ โดยการที่ผมเลือก layer ตัว solid นะครับ แล้วผมก็กด Ctrl D นะครับ แล้วผมก็ตั้งชื่อ ศูนย์หนึ่ง นะครับ หลังจากนั้นผมก็ duplicate อีก ศูนย์สอง ศูนย์สาม นะครับ ทีนี้ ผมก็เปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนสีตัว layer main ซะหน่อยนะครับ หลังจากนั้นนะฮะ ผมก็ ไปที่ไฟล์ Illustrator นะครับ เลือก Layer Text กด Ctrl C นะครับ แล้วไปที่ After Effects ศูนย์หนึ่ง ผมกด Ctrl V นะครับ คุณจะสังเกตเห็นว่าตัวหนังสือจะเข้ามาในรูปแบบของเส้น Mask นะครับ นะครับ ซึ่งตรงนี้ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะขึ้น ทรี ดี จากจากเส้น Mask เหล่านี้ได้อย่างไรก็ว่ากันอีกทีทำต่อไปนะครับ โอเค กดเลือกที่วงกลมสีดำคลิก Ctrl C กด Ctrl C นะฮะ แล้วก็ไปที่ Layer ศูนย์สอง Ctrl V นะครับ หลังจากนั้นผมไปที่ Illustrator เหมือนเดิม เลือกสีเหลืองกด Ctrl C แล้วก็มาที่ Layer ศูนย์สาม กด Ctrl V นะครับ โอเค หลังจากเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมปิดตา layer ไป แล้วผมก็ไปที่ layer ตัวสีน้ำเงินนี้นะฮะ แล้วไปที่ Effect ไปที่ Video Copilot Element นะฮะ และหลังจากนั้นผมก็ไปที่ Custom Layer Custom Text and Mask นะครับ ผมเลือกเป็น Layer หนึ่งเป็น ศูนย์หนึ่ง Layer สองเป็น ศูนย์สอง Layer สามเป็น ศูนย์สาม นะครับ หลังจากนั้นผมไปที่ Scene Setup นะครับ แล้วกด Extrude จะสังเกตเห็นว่าตัวหนังสือจะเข้ามาก่อนนะฮะ เป็น layer แรกนะครับ ส่วน layer อื่นๆล่ะหายไปไหน ไม่ต้องห่วงครับ แตกต่างกันที่ Custom Path นี่เองนะฮะ โอเค ถ้าคุณ Custom Path สอง ก็จะขึ้นมาเป็น layer นี้ Custom Path สาม ก็จะขึ้นมาเป็น layer นี้นะครับ โอเค ในที่นี้ผมเลือก layer นี้เป็น Custom Path หนึ่ง ก่อน แล้วก็ผมก็ duplicate Custom Layer Path หนึ่งเนี่ย ผมก็ใส่ Material เข้าไปเลยนะครับ สีเงินเงินไปที่ Pro Shader นะครับ Metal นะครับ ผมก็ใส่ไปเลย จับลากเข้าไปวางนะฮะ คุณจะเห็นว่า material ก็เปลี่ยนไปแล้วนะฮะ อย่างรวดเร็ว อันนี้สวยกว่า แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วแต่ชอบ ผมเอาง่ายๆแล้วกัน หลังจากนั้นผมคลิกขวา Duplicate Model นะครับ แล้วผมก็ไปเปลี่ยนที่ Custom Layer Path สอง นะครับ เลือกเป็นกรุ๊ปสองนะครับ Custom Layer Path สอง นะฮะ ผมก็เปลี่ยนให้เป็นสีดำนะครับ ต่อมาผมก็คลิกขวา Duplicate นะครับ ออกมาอีกหนึ่งอันนะครับ โดยผมเลือกให้เป็น Layer เอ่อกรุ๊ปสามนะครับ แล้วผมก็ใส่ Material อ่า Custom Layer Path สาม นะครับ แล้วจากนั้นผมก็ใส่ Material สีทองนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเราได้ครบแล้วนะฮะ ทั้งสาม Layer สาม กรุ๊ปนะครับ ผมกดโอเค แล้วคุณจะเห็นว่ามันขึ้นมาซ้อนกันนะครับ ขึ้นมาซ้อนกันทีนี้เมื่อมันขึ้นมาซ้อนกัน เราก็ต้องมาจัด composition มันอีกทีนะครับ ให้มันดูใกล้เคียงกับตัวโลโก้ที่เป็น เอ ไอ มากที่สุดนะครับ โอเค อย่างไรเราก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ โดยที่มาเซตค่าที่กรุ๊ปนะครับ กรุ๊ปหนึ่งก่อนนะฮะ กรุ๊ปหนึ่งผมก็มาที่ rotation นะครับ กรุ๊ปสอง particle นะครับ particle look นะฮะมาที่ particle นะครับ particle look นะฮะ โอเค ก็ดูนะครับไซส์อันนี้เป็นตัวหนังสือผมก็ปรับไซส์เล็กลงหน่อยนะฮะ ตัววงกลมสีเหลืองๆตัวนี้ layer หน้าหน้านี้นะฮะ น่าจะอยู่ในกรุ๊ปสามนะครับ particle look นะฮะ ขยายไซส์มัน ขยายไซส์มันหน่อยนะฮะ ก็ขยับไปทางนี้อีกสักหน่อยนะครับ คุณคุณสามารถที่จะคลิกขวา New แล้วก็สร้าง Camera ขึ้นมานะครับ แล้วคุณก็หมุนวิวดูได้เหมือนโปรแกรม ทรี ดี ทั่วไปเลยนะฮะ โอเค จากนั้นผมลองขยับตัว Element ตัว Layer ศูนย์สามเนี่ยไปข้างหลัง โทษทีนะฮะ ศูนย์สาม ศูนย์สาม นี่ ไปข้างหลังนะครับ หลังจากนั้นผมขยับตัว text คำว่า training เนี่ย ออกมาข้างหน้าอีกหน่อยให้ดูเป็นสามมิตินะฮะ ครับไปที่กลุ่มหนึ่ง อ่าเรียบร้อยนะครับ โอเค เพียงเท่านี้คุณก็ได้ โลโก้ ทรี ดี แบบง่ายๆ ที่คุณสามารถสร้างได้จากไฟล์เวกเตอร์ของคุณนะฮะไม่กี่นาทีเท่านั้นเองคุณก็ทำได้แล้วก็สามารถ animate ได้ด้วยนะฮะยกตัวอย่างเช่น ผมก็ เหมือนเดิมฮะ ลูกเล่นเดิมๆนะครับไม่ไม่ได้ยุ่งยากอะไร นะฮะ ที่ Camera Position เลือกหมดเลยแล้วกันนะฮะผมจะได้ไม่ต้องมานั่งเดา ครับหลังจากนั้น วินาทีที่ห้าแล้วกัน ซูมออก ปั๊บ ก็จะได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับโอเคนะครับก็วันนี้ก็เพียงเท่านี้นะฮะหลังจากนี้คุณก็สามารถที่จะใช้งาน ทรี ดี Element ได้อย่างเป็นมืออาชีพแล้วนะฮะส่วน ค่าต่างๆคำสั่งต่างๆเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆก็ลองหัดใช้กันดูนะผมว่ามันใช้ไม่ยากเดี๋ยวในคราวหน้าเราก็คงจะหาโปรแกรมหรือไม่ว่าจะเป็นปลั๊กอินดีๆนะครับมาแนะนำมาแชร์กันมีความรู้อะไรผมก็จะมาแชร์ให้ฟังนะฮะอาจจะไม่จำกัดอยู่ที่โปรแกรม After Effects นะครับแต่ว่าเป็นโปรแกรมอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็น ทรี ดี Max ไม่ว่าจะเป็น โปรแกรมกราฟิกอื่นๆนะครับที่จะสามารถทำให้คุณใช้งานง่ายๆต่อการ ทำงานได้อย่างมืออาชีพนะฮะ กับ TheTrainingCafe นะครับวันนี้ก็คงจะหมดเวลาไว้เพียงเท่านี้นะครับคราวหน้าเจอกันใหม่นะครับกับ แล้วจะมีอะไรดีๆมาฝากกันก็รอติดตามนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามกันเสมอๆนะฮะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ